ข้อหก ใครบ้างที่จะสามารถบรรลุธรรม แบบพระพุทธเจ้าได้ ปัจจุบันมีหรือไม่
คนที่จะบรรลุธรรมแบบพระพุทธเจ้ามันก็คือคนที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่คนธรรมดา นั่นเขาจึงมีไว้ระดับหนึ่งสำหรับผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ก็มีธรรมะระดับนั้น และทุกคนนอกนั้นไม่ไม่ต้องการจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่อาจจะเป็นพระพุทธเจ้า ก็ไม่ต้องปฏิบัติในธรรมะระดับนั้น ปฏิบัติอย่างที่จะเป็นพระสาวก ก็จึงมีระดับที่จะเป็นพระสาวกระดับที่จะเป็น ปัจเจกพุทธะระดับที่จะเป็นสัมมาสัมพุทธะ แม้ระดับที่จะเป็นสาวกก็ยังมีหลายระดับย่อยๆออกไป ไอ้ธรรมะสำหรับพระพุทธเจ้าก็มีสำหรับผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่สำหรับคนทั่วไป
แล้วสำหรับผู้ที่จะเป็นพระสาวกนี้ มีใครบ้างที่จะบรรลุได้เจ้าคะ
<laughs> ถามกันที่ไหนเมื่อไรอ่ะ หมายถึงที่ไหนเมื่อไร เวลานี้
เจ้าค่ะ
<laughs> ไอ้คนที่มันปฏิบัติถูกต้องที่สุด <laughs> บรรลุได้ มันไประบุไม่ได้อะใครที่ไหน แต่คนที่ปฏิบัติถูกต้อง ตามธรรมะ ที่วางไว้คนนั้นบรรลุได้
ปฏิบัติถูกต้องแปลว่าอะไรเจ้าคะ
ก็คือปฏิบัติตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ถูกต้องตามนั้นแล้วก็ครบถ้วนตามนั้น
มีแนวในการปฏิบัติยังไงบ้างเจ้าคะ
อ้าวก็เช่นจรณะเป็นต้นคุณถามอย่างไม่มองเห็นเลยมองข้าม อย่างน้อยก็จรณะสิบห้านี่ก็แนวหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็มีแนวอื่นที่เขาเรียกชื่ออย่างอื่น ที่ดีที่สุดก็ในนั้นอีกในสามัญญผลสูตรอีกไปดูมีอยู่สักสักสิบหกหรือสิบเจ็ดขั้น แล้วในสูตรอื่นๆก็มี คล้ายกันนะเหมือนกันก็มีในสูตรอื่นๆก็มี ก็จะมีไว้ตั้งแต่ออกบวช แล้วก็มีศีลมีอะไรเรื่อยๆไปจนเกิดมีสมาธิแล้วก็บรรลุวิชชาสาร